ซื้อปลามาปล่อยพี่น้อง เป็นปลากินพืช พ่อใหญ่ใส่ลงปล่อยในร่องบักพร้าวในสวนจ้ะ สามถุงเพิ่นขายให้ถุงละร้อยพี่น้อง เป็นปลาตะเพียนกับปลานิล ปลานิลเอาแบบบ่มันมา มันได้หลายโตกว่า ถุงหนึ่ง ร้อยสามสิบโตบ่พ่อใหญ่ใส่เพิ่นว่า โตปลาตะเพียน
เออ รุ่นน้อย
อืม
นี่รุ่นน้อยนี่ร้อยสามสิบ
จ้ะ
รุ่นใหญ่ก็สี่ร้อยนี่
มันก็มีหลายขนาดพี่น้อง เอามาปล่อยอนุบาลไว้ก่อน น้ำรองบักพร้าว โอ้ยซื่นดีอยู่เต้นดงออกเลย
ตายสองตัวบ่จักตัว ตายตัวใหญ่สับ
อืม
น้ำก็น้ำเปิดเอา
<laughs>
แรงหลาย
น้ำ น้ำบาดาลเนาะ แล้งปานใดก็ต้องเฮ็ดไว้พี่น้อง แล้งก็คือเรายังโชคดีที่มีน้ำบาดาลอยู่ พอได้ไว้ กิน
ไปหลอดพอต้น
อืม
สักกะโยงไป
สามร้อยบาทพี่น้องนี่ สร้างแหล่งอาหารไว้ให้เจ้าของจ้ะ อนุบาลไว้ในนี้ฮอดยาม ตกแล้ง เราก็ค่อยเอาลงสระ ปลาตะเพียนนี่ขายง่ายจ้ะพี่น้อง บ้านนอกเราเพิ่นมักก้อยมักลาบ ได้ขายพร้อมก็สิ เอาปลาตะเพียนมาเพิ่ม คือปลานิลเพิ่นก็หาซื้อนำตลาดก็ได้ ปลานิล
ไป ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่โตใหญ่โต
สามร้อยกว่าโตอยู่ดอกคือ ถ้าบ่เลี้ยงก็บ่ได้กิน มันแห้งมันแล้ง ปลาธรรมชาติก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยแล้วพี่น้อง ถ้าฝนดีก็บ่อึดบ่อยากดอกบ้านเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่ถ้าฝนดี แต่ว่าแล้งนับมื้อแล้งไปเรื่อยจ้ะ ปีนี้แล้งส่ำนี้ปีหน้าจักสิส่ำใด
ไปเล่นน้ำเบิดแล้วบ่
สิมาหาน้ำตกพี้ละ ตัวซ้ำปลาซิวเนาะพ่อใหญ่ชัยเนาะ ถุงนั่น ปลาซิวหน่อยเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาซิวอ้าว
ใหญ่อยู่มันเบิ่งหน่อยในน้ำ
บ่
จำปลาซิวบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าหมู่ตัวใหญ่นะ
อืม ซื่นดีอยู่
ใหญ่กว่าอยู่ ใหญ่กว่าปลาซิวอยู่ รุ่นนี้เป็นแต่ซื้อไว้ปล่อยอยู่นี่ มันได้หลาย อ้าวไป
ไปหากินบาดนี้
ให้น้ำเต็มเครื่องร่องเต็มร่องก่อนค่อยสิเอามาปล่อยอีก
อืม
ยังขี้ไล่ก็ได้เครื่องร่องให้
รอน้ำจากธรรมชาติเนาะ อันนี้น้ำบาดาลสูบใส่นี่ก็คราวเดียวก็บกพี่น้อง บกมันก็มาขังอยู่หม้องนี้ละ
ตายแล้วตัวนี้บ่ยั่งหรอกคือ
อืม ไปซื้อมาแต่อันร้าน ไพบูลย์ฟาร์มพี่น้องหม้องร้านเคยซื้อนั่นล่ะจ้ะ ซื้อปลาดุกมาลงนำอีกปลา ปลาดุกขายเบิดแล้ว พี่มาหอดพี่แล้ว โอ้ มาหอดไกลไว้แห้งขนาดเลย
เรียนจวดจวดไปโลดแล้วปลาปี
เออ
กันมีน้ำ
พี่ ใครอยู่เพิ่นมีหญ้ามีหยังใบไม้ต้นเขาพี่น้องนี่ ปีที่แล้วที่เอามาปล่อยยังแปลนเนาะพ่อใหญ่ชัยเนาะ บ่มีแนวแหบแนวกิน ปีนี้เริ่มเขียวๆแล้วจ้ะพี่น้องน้ำหลองพอได้ให้เพิ่นหา กินเพราะว่ามันเป็นปลากินพืชจ้ะ
ไปพุ่นเบิดแล้วบ่
อืม ขึ้นมาสนน้ำปลาพี่ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่พี่ ยามมาหน้ากับพ่อเลี้ยงพ่อได้ไว้สะเบิง อยู่ทางใต้เถียงนั่นเตรียมพื้นที่ไว้ แต่ว่าน้ำบ่อยู่
ใช่ล่ะ
พี่เด้วังหันอยู่ซื้อพี่เด้ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม พุ่นฮอดพุ่นแล้ว
พุ่น ไปเป็นฝูงเลย
คันไว้พี่น้องคันไว้มองหันบ่ให้มันไปทั่วทีบนะจ๊ะ คันไว้เอาไว้ค้างไว้รองเดียว
พุ่นนะโอ้สวดสวดไปเลย
อืม ในนี้มีหอยมีปูมีปลา ปลาเอามาลงละ ปูก็หลาย ปูออกลูกว่าแม่นยังเบิดสู่โตเอาโลด เต็มเลย
เอาบัวมาปลูกฮอดบ่ย่างปูหน่อยปูหนีบกินเบิด
อืม แนวเพิ่นมักกับผัก อันชูรสพี่น้องเอาลงให้บักหอยก็เบิดปลาก็กิน อันปลาในสระอันก็กินดี ในนี่ก็กิน บักหอย บักหอยจูบก็เอามาลง สองโลนี่ล่ะพี่น้องให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูก อันใดเราก็ต้องสร้างไว้กินเองจ้ะ ยามอยากก็จั่งบ่ยาก ทุกมื้อกินสามคาบ ยากแต่นำแนวกิน ฉะนั้นแล้วต้องสร้างไว้ อันนี้เฮ็ดไว้จั่งใดขันไว้เนาะ
คันไว้ก็ใส่ท่อไว้บ่ให้น้ำล้น
อืม
น้ำน้ำมาสูงก็มันไหลออก แต่ต้องปิดท่อไว้นำนะ
อืม ไม่มีแต่ขายเด้อพี่น้อง น้ำเราก็สิเปิดไว้ขึ้นแท็งก์รดสวนนำ แล้วก็เอาลงใส่นี่นำไว้ล่ะจ้ะ
คันมันขึ้นฮอดท่อมันก็บ่บกดอกมื้อคืน
อืม
ฮอดมื้ออื่น
ได้ปลาไว้กินสามร้อยกว่าโตพี่น้อง ปลากินพืช มื้อนี้ได้ต้นไม้มาปลูกนำพร้อม บักส้มโอ โอ้อยู่พี่ โอ้ยจะแม่นอยากออกแฮง เอาทักทายท่านผู้ชมแหน่
อยู่พี่
อยู่พี่อยู่พี่ เพิ่นว่า อ้าวสวัสดีครับ ท่านว่าได้หยังมาปลูกแหน่มื้อนี้ โอ้ยขี้มูกไหลอีกแล้ว
ได้ขี้มูกมาสืบให้หมู่เบิ่ง
เอ้ย ทักทายท่านผู้ชมแหน่ติล่ะ อยู่พี่ อยู่พี่ อยู่พี่เอิ้นนะ
ได้ขี้มูกมาเกิดให้พี่น้องเบิ่ง
ได้ผักติ๋วสองต้น บักยมส้มต้นหนึ่ง ซื้อเอาได้พี่น้องนี่ข้อยหากาหาเบี้ยมันยาก อันนี้บักส้มโอ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามสองต้น หมากสะตอขาวต้นหนึ่งนี่พี่น้องต้นละสองร้อยได้อจ้ะ ต้นจ้อยๆสูงๆแหมสิรอดให้อีกบ่ดอก ก็ได้ต้นผักหวานป่ามาปลูก
แล้วที่มันแตกสิได้เด็ดออกบ่จักให้มันแตก
สอง ถุง อืม ถุงละสิบห้าบาทพี่น้อง สิปลูกไว้ในเงาอันนั้น เงาอิหยังล่ะเพิ่นมักนะพี่เลี้ยงเพิ่นบักขามเทศ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพาพี่น้องเขามาปล่อยปลาสางแรงอาหารไว้ ต้มหน่อไม้ไว้พี่น้องนี่ อายหวนหวนอยู่ หน่อไม้ไผ่หน่อยสองหน่อสิแกงให้ท่านว่าสด ฮ่าฮ่าเพิ่นว่า เอาล่ะท่านผู้ชมก่อนคลิปนี้ลูกละ อ้วน ลาท่านผู้ชมก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม เว้าเบิ่ง ว่าเป็นบ่ บ่เป็น คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า